คุณผู้ชมคะวันนี้วันสงกรานต์แต่เป็นวันสงกรานต์ที่บรรยากาศแตกต่างจากที่เราคุ้นเคยกันนะคะไม่มีการสาดน้ำและเป็นวันทำงานตามปกติ และผู้คนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของจำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 และวันนี้สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปดูตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มลดลงอย่างต่อเนื่องวันนี้รายงานก็คือผู้ติดเชื้อใหม่ 28 คนค่ะแต่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดก็ยืนยันว่ามาตรการต่างๆยังต้องคงความเข้มข้นเอาไว้นะคะไม่สามารถที่จะประมาทกับสถานการณ์ได้ค่ะ
รายใหม่ของ 28 รายนี้มาจากไหนครับ กรุงเทพมหานครยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่
ผู้ติดเชื้อใหม่
12 ราย
28 คน เป็นจำนวนที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบ 1เดือนที่ผ่านมา
ภูเก็ต 6 ชลบุรียะลานะครับ
ในจำนวนนี้แบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร
2 วันนี้ครับเราก็จะได้
12 คน
เอา เรื่องของภูเก็ต
ภูเก็ต 6 คน
แยกออกมาให้เห็นนะครับว่า
ชลบุรียะลาสตูล จังหวัดละ 2 คน
จำนวนของผู้ป่วยภูเก็ตที่จำนวนมากเนี่ยแล้วมีสะสมในที่เป็นที่อันดับที่ 2เนี่ย
ส่วนชุมพรนครพนมนนทบุรีเลยจังหวัดละ 1 คน
ภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวสะสมกระจายไปทั่วประเทศนะครับตอนนี้กรุงเทพมหานครก็ยังเป็นอันดับหนึ่งในจำนวนของคนนะครับ 1,306 รายแตะ
ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 2,579 คน จากผู้ติดเชื้อทั้งหมด 68 จังหวัด และมี 9 จังหวัดที่ขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
1,300 วันนี้นะครับ ภูเก็ต
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว
เป็น มาจากการ state quarantine ที่สตูล 2 ราย
1,288 คน
แล้วก็ที่ยะลาอีก 1 รายด้วยนะครับ
กลุ่มที่ติดเชื้อมีจำนวนมากที่สุดคือผู้ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยเดิม 18 คน
หายป่วยครับ 25 รายนะครับ อยู่ในกลุ่มแรกก็คือสัมผัสยืนยันกับผู้ป่วย
บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ 3 คน รวมเป็น 80 คน
รายยืนยันก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มก้อนใหญ่
แนวโน้มผู้ติดเชื้อต่างจังหวัดลดลง
18 นะครับแล้วก็มาที่
ยกเว้นกรุงเทพมหานคร และนนทบุรี
จะโยงมาที่กลุ่มที่อื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้คือกลุ่มคนไทยเดินทางจากต่างประเทศ
ส่วนภูเก็ต พบกลุ่มเสี่ยงจากสถานบันเทิงและสัมผัสผู้ติดเชื้อเดิมเป็นอันดับหนึ่ง
1 คนไปสถานที่ชุมชนนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้ที่กลับมาจากประเทศอินโดนีเซีย
ห้างสรรพสินค้าตลาดนัด
และเข้าสู่การควบคุมกักตัวโดยรัฐหรือ State Quarantine
ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็อาชีพเสี่ยง
วันนี้ตรวจพบติดเชื้อเพิ่มอีก 3 คน
แล้วก็ ไปถึง
ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้มีเพิ่มอีก 2 คน รวมเสียชีวิต 40 คน แม้ในภาพรวมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะเริ่มลดลง แต่สถานการณ์แพร่ระบาดยังไม่น่าไว้วางใจ ตัวเลขวันนี้เป็นเหมือนผลลัพธ์ของ 7 วันก่อนหน้านี้ หลังจากการประกาศเคอร์ฟิวและความร่วมมือของประชาชน แต่ศบคยังห่วงถึงพฤติกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์
แล้วเราก็กังวลใจมากคือช่วงนี้คือช่วงของ สงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ซึ่งชุดพฤติกรรมของท่านที่คุ้นเคยกันอยู่เนี่ย ต้องมาเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับตรงนี้ ยังเป็นเรื่องที่เรากังวลใจว่าท่านจะปรับตัวได้ไหมถ้าตัวเลข ของการเกิดวันนี้เนี่ย28เนี่ยไม่ใช่เพราะสงกรานต์นะครับเป็นมาจาก7วันที่แล้ว5วัน7วันที่แล้วที่ท่านทำดีถึงได้ปรากฏวันนี้เป็นอย่างนี้ แล้วถ้าวันนี้ท่านผ่อนคลาย มันจะไปเกิดไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับมันจะไปเกิดวันถัดไปอีก5 ถึง 7 วันข้างหน้า
ขณะที่รองอธิบดีกรมการแพทย์ระบุถึงความพร้อมของเตียงผู้ป่วยว่าณสถานการณ์นี้เตียงสำหรับผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงและผู้ป่วยอาการวิกฤตมีเพียงพอและยังมีความพยายามจะเพิ่มจำนวนเตียงขึ้นอีก หลังจากนี้หากไม่มีผู้ป่วยเป็นกลุ่มก้อนใหม่เชื่อว่าเตียงจะเพียงพอรองรับ
ณขณะนี้เองนะครับเตียงที่เป็น AIR หรือ ICU เนี่ยในกรุงเทพภาครัฐเนี่ยมีประมาณ 100 เศษๆนะครับผู้ป่วยหนักจริงๆที่เข้าในห้อง ICU ขณะนี้อยู่ประมาณสัก40 คน ถ้าสถานการณ์ของประเทศไทยไม่ได้มีผู้ป่วยมากนักเหมือนในช่วงที่มีผู้ป่วยเยอะๆจากกรณีของสนามมวยนะครับผมเชื่อว่าศักยภาพของเราเพียงพอณปลายเมษานะครับเรามีแผนขยายด้วย ถึงปลายเมษาเราจะมีเตียงนะครับเป็นเตียงรองรับผู้ป่วยหนักเนี่ยหรือ AIR ICU เนี่ย187 เตียงนะครับอันนี้ในภาครัฐแล้วคาดว่าจนถึงปลายเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 292 เตียงก็ต้องเรียนว่า จาก 100 เตียงณวันนี้นะครับเราใช้แผนในการขยายบนศักยภาพของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเพื่อให้มี ห้อง ICU นะครับที่มีสมรรถนะในการดูแลผู้ป่วยหนักเนี่ยเพียงพอกับการรองรับ
ส่วนเครื่องช่วยหายใจเตรียมชนิดขีดความสามารถสูงสุดที่ประมวลผลการเปลี่ยนแปลงผู้ป่วยวิกฤตได้อย่างรวดเร็วแม่นยำสนับสนุนการทำงานของแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่ปอดติดเชื้อรุนแรงมีเพียงพออย่างน้อย 2 เท่าของเตียงรองรับผู้ป่วยวิกฤตที่กำลังจัดเตรียมไว้ 400 เตียงทั่วประเทศ